ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ S S I N G S A N A M โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้เตรียมวัดคมกับแฮร์รี่ เคนในการเป็นยอดกองหน้าตัวเป้าเบอร์หนึ่งของโลก ฟุตบอลอุ่นเครื่อง โตเฟโอโจนกัมเป ความพร้อมของบาร์เซโลนาแชมป์ลาลิก้าสเปนของซาบี้เอร์นันเดส จะไม่มีอินยิโกมาร์ติเนสกองหลังตัวใหม่ อันเดรียส คริสเตนเซน และอิลคายกุนโดกันที่ร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่ขุมกำลังหลักทั้งแฟรงกี้เดยอง เปสลี ราฟินยา โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ และอันซูฟาตี พร้อมลงสนาม ด้านสเปอร์ของอังเกรปอสเตโกกู จะไม่มีริชาลิซอนของหน้าแซมบ้าที่เจ็บ แต่ตัวหลักอย่างเจมส์แมดดิสัน ซนฮึงมีน แฮร์รี่ เคน พร้อมลุย ความน่าจะเป็นของเกมนี้บาร์ซ่าได้เปรียบที่ได้เล่นในสเปน แม้จะไม่ใช่คัมป์นูรังเหย้าของพวกเขา ขณะที่ขุมกำลังค่อนข้างพร้อม ขณะที่สเปอร์เองมาเยือน แต่ระบบและขุมกำลังต่างๆ ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ โดยเฉพาะเกมรับ แต่เกมนี้คงไม่อัดกันเต็มร้อย เพราะมีโปรแกรมลีกรออยู่ ยังเชื่อว่าด้วยสภาพแวดล้อมที่ได้เปรียบ และขุมกำลังของบาร์ซ่าลงตัวกว่า น่าจะเบียดชนะได้อย่างสนุก